เมื่อพูดถึงตุ๊กตาที่มีเรื่องราวสุดหลอนจนกลายเป็นตำนานและถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์มีภาคแยกภาคต่ออีกหลายตอนใช่แล้วครับนั่นก็คือเรื่องของตุ๊กตาแอนนาเบลนั่นเองซึ่งมันก็คือตุ๊กตาที่มีวิญญาณของปีศาจชั่วร้ายที่เข้ามาสิงสู่และพร้อมที่จะทำอันตรายทำลายทุกชีวิตที่อยู่ใกล้ตัวมัน ซึ่งตุ๊กตาแอนนาเบลที่เราได้เห็นในภาพยนตร์ที่ดูน่ากลัวนั้นความจริงแล้วมันได้ถูกทางผู้กำกับทำให้มันเป็นเช่นนั้นเพื่อเข้ากับหนังสยองขวัญนั่นเองซึ่งความจริงแล้วตุ๊กตาแอนนาเบลของจริงนั้นมันเป็นเพียงตุ๊กตาผมสีส้มที่ดูคล้ายกับตัวตลกเท่านั้นเอง โดยเรื่องราวลักษณะเดียวกันที่คล้ายคลึงกับเรื่องของตุ๊กตาแอนนาเบลมันก็เคยมีเกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะกับตุ๊กตาที่มีชื่อว่าซูซี่ที่มีบางคนบอกว่าซูซี่นี่แหละคือต้นฉบับของแท้ที่อาจเป็นแรงบันดาลใจจนนำมาสู่เรื่องราวของแอนนาเบล เรื่องราวของตุ๊กตาซูซี่นั้นได้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อปีคศ สองพันสิบห้า ในรายการกึ่งสารคดี Paranormal Witness ที่เล่าเรื่องราวเหนือธรรมชาติการเป็นพยานพบเห็นของผู้ชมจากทางบ้าน เหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อเฮเธอร์เพลตตอนนั้นเธออายุหกขวบเธอได้รับตุ๊กตาขนาดเท่าคนจริงเป็นของขวัญวันเกิดจากแม่ของเธอที่เขาได้ซื้อมันมาจากร้านขายของเก่า ซูซี่มีลักษณะเป็นตุ๊กตาสวมชุดสีแดงมีผมยาวและถักเปียทั้งสองข้างผิวของซูซี่มีสีขาวหม่นดูเก่าๆและมีพื้นผิวขรุขระส่วนหน้าตาของมันก็ถูกเขียนด้วยสีที่ให้ความรู้สึกชวนขนลุกยิ่งนัก และหลังจากที่ครอบครัวของเฮเธอร์มีตุ๊กตาซูซี่อยู่ในบ้านพวกเขาก็เริ่มเจอกับเรื่องประหลาดต่างๆเช่นกลางดึกคืนหนึ่งอยู่ดีๆก็มีเสียงร้องโหยหวนคล้ายกับอยู่ในนรกมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่ามีกลุ่มควันดำลอยคลุ้งแล้วจู่ๆทั้งหมดก็หายไปสังงั้นเลย หรือในตอนที่เฮเธอร์กำลังนั่งเล่นอยู่บนโซฟากับตุ๊กตาแล้วเธอก็เดินเข้าครัวไปหาแม่ของเธอเพื่อดื่มนมแล้วเมื่อเธอเดินกลับมาซูซี่มันก็ย้ายมานั่งอยู่ที่เก้าอี้ไม้อีกตัว จากนั้นพ่อของเฮเธอร์ก็เล่าว่าวันนั้นเขาอยู่บ้านกับเฮเธอร์แต่อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเปิดทีวีทิ้งไว้มีเสียงเหมือนคนเคลื่อนย้ายข้าวของเขารู้สึกตกใจจึงเดินลงไปดูและแล้วคุณพระช่วยทั้งเก้าอี้โต๊ะโซฟามันก็ขึ้นไปเรียงต่อกันซึ่งเขาเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่ลูกหรือเมียของเขาจะทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ และหลังจากที่เรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นมากมายครอบครัวของเฮเธอร์จึงตัดสินใจเชิญร่างทรงผู้ติดต่อวิญญาณมาตรวจสอบจึงทำให้ทราบว่าภายในตุ๊กตาซูซี่มีวิญญาณของเด็กผู้หญิงสิงอยู่แล้วคนทรงก็ได้ทำพิธีนำตุ๊กตาซูซี่ออกจากบ้านไปจนทุกอย่างก็ได้คืนกลับสู่สภาพปกติ
ผ่านมานครนายกก็อย่าลืมแวะร้านครัวบ้านเคคาเฟ่อยู่ไลนะครับ กับเมนูอาหารเครื่องดื่มหลากหลายชนิดที่มีไว้ต้อนรับเลย แล้วพบกันขอบคุณมากครับ